จอมใจอเวจี บทที่ 1 แรกพบ หุบเขาอเวจี หม่นมัวเรือนราง ฟากฟ้าไร้เดือนดาว พื้นดินปนหินขรุขระ แตกระแหง ประดับต้นไม้ตายซาก ไหม้ดำเกรียม หงิกงอ สลับโขดหินใหญ่น้อย เรียงรายไปจดแนวเขาสูงทะมึน กลุ่มควันเปลวไฟปะทุพุ่งออกมาจากพื้นผิวใกล้ไกลหลายจุด ส่งประกายสว่างวูบวาบเป็นระยะ ทำให้มองเห็นเศษซากชิ้นส่วนของบรรดาภูตนรกอเวจีอัปลักษณ์ กระจัดกระจายเกลื่อนกลาดไปทั่วหุบเขามรณะ กลิ่นคาวเลือดฉุนเฉียวอบอวล บ่งบอกถึงการต่อสู้ดุเดือดรุนแรง เพิ่งผ่านพ้นไป บุรุษหนุ่มในชุดเสื้อคลุมยาวสีดำ เก็บดาบอาบเลือดเข้าฝัก หน้ากากโลหะสีขาว ปิดใบหน้าเย็นชาไร้ความรู้สึก ม่านผมสีดำยาวประบ่า ปีศาจนรกนอกรีตตัวสุดท้าย ถูกตัดหัวแยกร่างเรียบร้อย ภารกิจตามล่าสังหารฝูงปีศาจเสร็จสิ้นสมบูรณ์ พวกโลกมืดเรียกเขาว่าไนท์ กับงานไล่ล่าพวกปีศาจที่หลบหนีออกจากโลกมืด ไม่มีใครเคยเห็นใบหน้าอันแท้จริงของเขา เพราะสวมหน้ากากโลหะสีขาวตลอดเวลาเมื่อออกปฏิบัติการ หลังจบสิ้นภารกิจล่าสุด ปีศาจหนุ่มยังไม่ยอมออกจากพื้นที่มรณะ มีกระแสจิตบางอย่าง รบกวนจิตใจของเขาอยู่ มันแผ่ลงมาจากท้องฟ้าบางเบาแต่เหนียวแน่น ชนิดไม่เคยสัมผัสรับรู้มาก่อน สะกดร่างสูงให้ยืนนิ่ง เหมือนกำลังรอคอยอย่างไม่ตั้งใจ ท้องฟ้าของโลกมืด พลันมีประกายเจิดจรัสสวยงาม กระจายโปรยปลายราวสายฝนแห่งดวงดาว กลางม่านระยิบพร่างพราว มีลูกแก้วใหญ่ดวงหนึ่ง เปล่งประกายสุกใส ลอยตกลงมาทางด้านหลังเนินเขาข้างหน้า ห่างออกไปไม่ไกลนัก เสียงระเบิดดังก้องกระหึ่ม ก่อนมีไฟพเนียงพุ่งขึ้นเป็นเกล็ดแก้วประกายดาว วับวาวสว่างจ้า นักล่าปีศาจยืนมองปรากฏการณ์ประหลาดอย่างนึกแปลกใจ สิ่งรบกวนความรู้สึกคล้ายตกลงมาจากฟากฟ้า และถูกส่งออกมาจากหลังเนินเขานี่เอง ทำให้ตัดสินใจก้าวเท้ายาวๆตรงไปยังทิศทางการตกของลูกแก้วประหลาด เหตุการณ์เมื่อครู่กระตุ้นความสนใจของเขาจนยากเกินกว่าจะสะบัดหน้าหนี ด้านหลังของเนินเขาที่เคยเป็นดงไม้ยืนตายซาก แต่ตอนนี้พากันล้มระเนระนาดกระจัดกระจาย กลางดงไม้ปรากฏหลุมอันน่าจะเกิดจากแรงระเบิดเมื่อครู่ ปากหลุมกว้างประมาณ3 วา ลึกสัก2 ช่วงแขน กลุ่มควันสีขาวยังคงลอยกลุ่นอ้อยอิ่ง ละอองดาวยังพล่างพรม เกล็ดแก้วประกายดาวลอยวน ให้ความสว่างเรืองรอง ราวประทีปอเวจี แต่สิ่งปรากฏอยู่ในหลุมต่างหาก ทำให้นักรบแห่งอเวจีต้องชะงัก เคยมีเรื่องราวปรัมปราเกี่ยวกับเทพธิดา ร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าสู่โลกมนุษย์ แต่ไม่เคยมีเรื่องไหนบอกเล่าถึงการตกของเทพธิดาลงมาในดินแดนนรกอเวจี ทว่าร่างที่ขดตัวนิ่งอยู่ในหลุมเบื้องหน้า ไม่น่าจะเป็นอื่นไปได้ นอกจากเทพธิดาผู้หล่นลงมาจากสวงสวรรค์ ใบหน้าขาวนวลเนียนเป็นประกาย อยู่ในชุดยาวสีขาวบริสุทธิ์ เส้นผมดำขลับราวแพรไหม นอนหลับตาพลิ้ม ไม่รับรู้ถึงการพลัดหลงมายังดินแดนเลวร้ายน่าสะพรึงกลัว อะไรชักนำนางฟ้าแสนสวยคนนี้ให้ลงมาสู่โลกมืด แสงระยิบวับแวมจากประกายละอองดาวจำนวนมาก กระจายเวียนบนสว่างไสว บางส่วนลอยเข้ามาใกล้ ปีศาจหนุ่มยกมือขึ้นสัมผัส ให้ละอองดาวลอยวนตามนิ้วมือ ราวตกอยู่ในห้วงภวังค์เร้นลับ ปีศาจหนุ่มยืนนิ่งเป็นรูปปั้น รู้ด้วยสัญชาตญาณทันทีว่า ความรู้สึกเร้นลับที่รบกวนจิตใจของเขาตอนนี้ ต้องมาจากร่างของหญิงสาว ผู้กำลังนอนหลับไหลอยู่เบื้องหน้าอย่างแน่นอน แม้ว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่รู้สึกถึงความผูกพันพิเศษอย่างบอกไม่ถูก ถ้าเป็นเหล่าปีศาจนอกรีต ยังพอถาโถมเข้าฟาดฟันให้พินาศย่อยยับได้ โดยไม่ติดใจอะไรมากมายนัก แต่หญิงสาวผู้มากับลูกแก้วประกายดาว กลับทำให้ความรู้สึกเกิดสับสน อับจนปัญญาในทันที สิ่งเดียวที่พอจะเดาได้ก็คือ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่นำพาหญิงสาวบนฟากฟ้า ส่งลงมาถึงพื้นอเวจีได้ สิ่งนั้นต้องแตกสลายหายไปหมดแล้ว หลังจากทำภารกิจส่งตัวเธอลงมาอย่างเรียบร้อย ขณะยืนมองอย่างสับสน ร่างของหญิงสาวแห่งดวงดาวก็เริ่มขยับเคลื่อนไหว เหมือนกำลังได้สติ ดวงตาหลีเรียวมีประกายวับวาวพราวพรายอยู่ภายในเปิดกว้างขึ้นทีละน้อย ในตาดำขลับกระพริบถี่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาอย่างน่าประหลาด ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเบิกตาโพลงจ้องมองมาอย่างตื่นตระหนก พร้อมเสียงกรีดร้องดังลั่น เมื่อเห็นใครบางคนกำลังยืนจ้องอยู่เบื้องหน้า เธอผวาลุกขึ้นนั่งกระถดถอยหลังไปชนขอบหลุมด้านหลังทำให้ถอยต่อไปอีกไม่ได้ อึดใจต่อมาเหมือนพอตั้งสติได้ มือขวาของหญิงสาวสอดเข้าไปในแขนเสื้อตัวยาวข้างซ้าย ดึงมีดสั้นเล่มหนึ่งออกมาด้วยสีหน้าท่าทางเต็มไปด้วยความตื่นตกใจ ถอยไปนะเจ้าปีศาจอย่าเข้ามาใกล้ เสียงหวานใสกังวานน่าฟัง แม้จะอยู่ในอารมณ์อันยากต่อการควบคุม ยื่นมีดสั้นออกไปข้างหน้าด้วยมืออันสั่นระริก ท่าทางป้องกันตัวจนสุดชีวิต ภาพบุรุษชุดดำผมยาวสวมหน้ากากสีขาวท่าทางเย็นชาไร้จิตใจ ยืนทะมึนอยู่ท่ามกลางเกล็ดแก้วประกายดาวตัดฉากหลังเป็นความหม่นมัวน่าสะพรึงกลัว มองดูยิ่งกว่าอยู่ในห้วงแห่งฝันร้ายเสียอีก เปลวไฟประทุคลืนขึ้นจากรอยแยกของพื้นดินด้านข้าง จนสว่างจ้าไปชั่วครู่ ทำให้ต่างฝ่ายมองเห็นรูปร่างหน้าตาของกันและกันได้ชัดเจนขึ้น แต่ยังปักหลักยืนนิ่งอยู่ในตำแหน่งของใครของมัน ราวกับกำลังหยั่งเชิงกันอยู่ หลังจ้องหน้ากันไปมาหลายอึดใจ นักล่าปีศาจก็เป็นฝ่ายเอ่ยถามขึ้นก่อน ด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า เจ้าเป็นใคร หญิงสาวผู้มาจากฟากฟ้าเขม้นมองหน้ากากของคนถามอย่างหวาดระแวง ไม่ตอบคำถามในทันที ค่อยๆขยับตัวลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางระมัดระวังตัวสุดขีด ปลายมีดชี้ไปข้างหน้าตลอดเวลา ก่อนย้อนถามเสียงสั่นๆว่า แล้วเจ้าล่ะเป็นใคร บุรุษอเวจีนิ่งเงียบราวกับไม่พอใจต่อการย้อนถาม ส่ายหน้าไปมาเหมือนรำคาญใจ ก่อนหมุนตัวหันหลังกลับ ทำท่าจะเดินหนี อาการแบบนี้ทำให้ความรู้สึกถูกคุกคามมุ่งร้ายของหญิงสาววูบหาย เพราะอย่างน้อยคนหันหลังเดินหนีก็หมายถึงว่าเขาจะไม่เข้ามาทำร้าย เดี๋ยวก่อน เธอจึงกล้าพอจะร้องเรียกตามหลังเสียงดัง หลังจากขบคิดอย่างรวดเร็วด้วยความรู้สึกร้อนรน และไม่แน่ใจกับสถานการณ์ของตนเอง คนเดินหนีอย่างน้อยก็สื่อสารกันพอรู้เรื่อง คงทำให้รู้อะไรขึ้นมาบ้าง ปีศาจหนุ่มหยุดชะงัก หันหน้ามามองแล้วทำท่าไม่สนใจ หันหลังจะกลับไปอีก เดี๋ยว เจ้าจะไปไหน ร่างสูงหยุดชะงักอีกครั้ง แม้ว่ากำลังจะเดินห่างออกมา แต่กระแสรบกวนจิตใจยังไม่จางหายไปไหน เป็นความรู้สึกเร้นลับที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ข้าไม่มีธุระอะไรกับเจ้า ไม่รู้จักด้วยซ้ำ หันกลับมาตอบเสียงหนัก ทำท่าเหมือนไม่อยากพูดด้วย แต่ผู้มาเยือนจากฟากฟ้าดูเหมือนไม่มีทางเลือกเสียแล้ว เพราะคำถามมากมายวิ่งวนอยู่ในความคิดเต็มไปหมด เดี๋ยวก่อนสิ ข้าเพียงอยากถามอะไรนิดหน่อยเท่านั้น เสียงหวานใสพยายามเหนี่ยวรั้ง แต่คู่กรณีเริ่มก้าวเท้าเดินหนี เหมือนอยากไปให้พ้นโดยเร็ว ประกายวาววับกราดเกลี้ยว ฉายจากในตาคู่สวยทันที เกิดอาการลืมตัวแบบคนอารมณ์ร้อน มองหาก้อนหินสักก้อนก็ไม่ทันใจ เลยกึ่งปากึ่งโยนมีดสั้นออกไปแบบไม่ทันคิด กะให้ด้ามมีดลอยไปโดนศีรษะบ้างเท่านั้น แต่พอมีดหลุดมือออกไป พลันก็ใจหายวาบ ยกมือปิดปากตัวเองด้วยความตกใจ เพราะความจริงตัวเองไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใคร เพียงทำไปเพราะอารมณ์โมโห ยามโดนขัดใจเท่านั้นเอง มือสังหารแห่งยมโลก ผู้จัดเจนการรบมาอย่างโชกโชนหมุนตัวกลับ มือขวาคว้าหมับด้ามมีดที่ลอยเข้ามาหาอย่างแม่นยำง่ายดาย ก่อนหันไปมองเจ้าของมีด ผู้อยู่ในอาการตกใจกับผลงานของตัวเอง ท่าทางหวาดผวาของอีกฝ่ายทำให้ความขุ่นเคืองใจของไนท์ลดลง รู้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้ตั้งใจ และรู้เช่นกันว่า คู่กรณีคนงามเป็นคนอารมณ์ร้อนขนาดไหน เจ้าทำอะไร เจ้าถิ่นเอ่ยถามเสียงห้วน ก้มลงสำรวจมีดสั้นในมือ ก่อนโยนคืนให้เจ้าของ ผู้ไม่รู้ว่าควรจะยื่นมือออกไปรับดีไหม สุดท้ายตัดสินใจกระโดดหลบไปด้านข้าง มีดหล่นลงพื้นเฉียดข้อเท้าไปนิดเดียว คิดจะฆ่ากันหรือไง คราวนี้น้ำเสียงหวานใส เปลี่ยนเป็นตวาดอย่างโกรธจัด ประกายตาเข้มขึ้นแบบคนมีอารมณ์ แล้วเจ้าล่ะ อยู่ดีๆก็โยนมีดใส่ข้าแบบไม่มีเหตุผล ข้าไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเจ้านะ แค่โยนใส่เท่านั้น ไม่ได้ขว้างสุดแรงกะให้ตายสักหน่อย ใครบอกให้เจ้าเดินหนีข้า หาเหตุผลมาอ้างด้วยอาการขุ่นมัว แม้สายตายังออกแววหวาดหวั่นอยู่ไม่น้อย ทำไมจะเดินหนีไม่ได้ ไม่มีใครเดินหนีข้าแบบนี้ ก็ข้านี่ไง เสียงตอบเย็นชาแบบไม่ถนอมน้ำใจ ทำให้ความโมโหของหญิงสาวพุ่งขึ้นมาอีก แต่คราวนี้เธอสูดลมหายใจลึก พยายามระงับอารมณ์อย่างลำบากยากเย็น ก้มลงหยิบมีดขึ้นมา จะเอาเก็บไว้ในแขนเสื้อตามเดิม เพิ่งสังเกตเห็นว่า มีดสั้นไม่ได้เอาส่วนปลายปักลงพื้น แสดงว่าคนโยนไม่มีเจตนาจะทำร้าย แต่ช่างประไร หญิงสาวคิดในใจ อย่างน้อยได้อาวุธคืนมาให้พออุ่นใจ แม้ว่าอาวุธในมือแทบจะไร้ความหมายกับอีกฝ่าย หญิงสาวฉลาดพอจะดูออกว่า คนน่ากลัวราวปีศาจหน้ากากเบื้องหน้า ไม่มีประโยชน์จะเอาอาวุธไปต่อกรด้วย ข้ามีเรื่องจะถามสักนิด เธอปรับระดับน้ำเสียงให้อ่อนโยนลง แม้จะแอบขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอยู่ในใจก็ตาม บอกข้าหน่อยสิ ว่าที่นี่มันคือที่ไหนกัน แล้วเจ้าคิดว่าเป็นที่ไหนล่ะ คนถูกถามกลับย้อนถามบ้างอย่างยียวน เจ้าตอบข้ามาดีๆได้ไหม มาย้อนถามทำไม ก็ทีเจ้ายังย้อนถามข้าได้ เอาละเอาละ ต่อไปข้าจะไม่ย้อนถามเจ้าก็ได้ หญิงสาวกัดฟันพูด ข่มความโกรธสุดชีวิต พยายามสังเกตสีหน้าท่าทางของอีกฝ่าย แต่หน้ากากสีขาวปิดกั้นไว้ ให้มองเห็นเฉพาะช่องในตามืดดำ ไร้ความรู้สึกเท่านั้น จึงยากจะสังเกตเห็นได้ แต่ก็พอเดาออก ป่านนี้คงกำลังหยั่งเชิงเธออยู่ในใจเช่นกัน ที่นี่คือขอบนรกอเวจี เสียงทุ้มห้าวตอบกลับโดยดีเป็นครั้งแรก แต่ทำให้คนฟังรู้สึกหนาวเหน็บ เย็นเยือกเข้าไปถึงหัวใจ หันไปมองรอบกายก่อนเบิกตากว้างออก ประสาทชาค้างตัวแข็งทื่อไปทันที เธอเพิ่งสังเกตเห็นว่า รอบด้านเต็มไปด้วยดงไม้ตายซาก พื้นดินแตกระแหง บางส่วนของพื้นดินมีเปลวไฟลุกโชน ราวกับมีเชื้อเพลิงอยู่ภายใน ฝูงนกการูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว โฉบบินไปมาตามแนวป่า บางตัวระเบิดเป็นไฟพเนียงกลางอากาศ ก่อนแตกดับสลาย ในความสลัวเลือนรางไกลออกไป ในตาคมวาวราวแสงไฟของสัตว์ร้าย ไหววูบวาบเป็นระยะตามแนวป่า บรรยากาศวังเวง น่าสะพรึงกลัวอย่างที่สุด บรรยากาศแบบนี้มันนรกชัดๆ ข้าตกนรกจริงหรือนี่ แต่ข้ายังไม่ตายนี่นา หลังจากยืนตัวแข็งอยู่นาน ก็มีเสียงครางแผ่วสั่นเครือ สะท้อนความหวาดกลัวภายในจิตใจออกมา ใบหน้าซีดเผือด สามารถมองเห็นได้จากแสงแห่งเกล็ดแก้วประกายดาว ที่ยังคงลอยวนเวียนอยู่รอบกาย ปีศาจหนุ่มจ้องมองอย่างเงียบงัน แล้วจึงเอ่ยห้วนๆว่า หมดธุระข้าแล้ว ข้าไปละ เดี๋ยวก่อนสิ หญิงสาวจากฟากฟ้าได้สติ รีบยกมือขึ้นร้องห้ามเสียงหลง หัวใจยังเต้นสั่นระริกอยู่ในอก เจ้าจะไม่คิดช่วยข้าเลยหรือไง จะให้ช่วยอะไรล่ะ เจ้าตกลงมาจากฟ้า ท่าทางเป็นคนเบื้องบน ไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับพวกโลกมืด ข้าไม่จับเจ้าไปกินเป็นอาหารเย็นก็ดีถมไปแล้ว สำหรับพวกโลกมืดเชื่อกันว่า คนเบื้องบนเป็นอาหารบำรุงพลังชีวิตชั้นเยี่ยมเชียวละ เจ้าควรระวังตัว และหาทางหนีออกไปจากสถานที่แห่งนี้โดยเร็วที่สุด แล้วข้าจะหนีออกไปได้ยังไง หรืออย่างน้อยเจ้าก็บอกทางให้ข้าบ้าง หญิงสาวเอ่ยเสียงสั่น ทั้งโมโหทั้งหวาดกลัวสารพัด ความรู้สึกหลากหลายวิ่งพล่านอยู่ในใจ ที่สุดแล้วก็ร้องไห้น้ำตาร่วงออกมาจนได้ เจ้าช่วยข้าออกไปจากที่นี่ได้ไหม พูดพลางจ้องหน้ากากสีขาวด้วยท่าทางอ้อนวอนเป็นครั้งแรก น้ำตาของผู้หญิงไม่ว่าจะใช้ในโลกไหนก็ทรงอานุภาพเสมอ ไม่มากก็น้อย สายตาหลังหน้ากากจ้องหน้าเธอ เขาถอนหายใจหนัก แล้วเอ่ยว่า ข้าคิดหาเหตุผลพอเป็นข้ออ้างในการช่วยเจ้า ก็ยังนึกไม่ออก และไม่รู้จะช่วยด้วยวิธีใด เจ้ามาจากไหนอย่างไร ข้าเองก็ยังไม่รู้เลย อย่าว่าแต่เป็นการผิดข้อห้าม ผิดข้อบังคับของพวกข้า ดังนั้นเจ้าควรหาทางเอาเองดีกว่า ความจริงข้าน่าจะจับเจ้าเอาไปขึ้นรางวัลด้วยซ้ำไป ไม่ทำแบบนั้นก็ดีเท่าไหร่แล้ว ข้าเสียใจด้วยนะ นักล่าอเวจีร่ายยาว น้ำเสียงตอนท้ายเปลี่ยนเป็นเย็นชา ผู้มาเยือนจากฟากฟ้าเม้มปากนิ่ง สักพักจึงเอ่ยถามเพื่อความมั่นใจ ตกลงเจ้าจะไม่ช่วยข้าจริงใช่ไหม ก็อย่างที่บอกข้าไม่รู้จะช่วยอย่างไร ถ้าเป็นแบบนี้ข้ายอมตายเสียดีกว่า หญิงสาวผู้หลงทางมากวาดตามองรอบบริเวณอีกครั้งด้วยประกายตาเด็ดเดี่ยว เห็นแล้วชวนใจหาย จะมาบอกว่าเธอตกนรกได้อย่างไร เพราะตัวเองก็ยังไม่ตาย มันเป็นเรื่องยากต่อการเข้าใจ เพียงรู้ตัวว่าตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายที่สุดในชีวิต หาความกระจ่างอะไรไม่ได้เลยสักนิด หญิงสาวยกมือขึ้นปาดน้ำตา กัดฟันพูดอย่างคนสิ้นหวัง ตัดสินใจเด็ดขาดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วในชีวิต ไหนๆก็ออกจากที่นี่ไปไม่ได้ งั้นข้าขอยอมตายดีกว่า จะถูกพวกปีศาจเหยียดหยามย่ำยี ข้าจะตายต่อหน้าเจ้านี่ล่ะ ให้เจ้าสำนึกผิดไปจนตาย ว่าทอดทิ้งผู้หญิงคนหนึ่ง อย่างไร้น้ำใจที่สุด พูดจบมือขาวก็ล้วงเอาลูกแก้วกลมแวววาว ขนาดเท่าหัวแม่มือ ออกมาจากอกเสื้อ ขยับนิ้วไปมาเหมือนปลดอะไรบางอย่างออก ก่อนทำท่าจะบีบกดลงไป ความน่าสะพรึงกลัวสุดสยอง พุ่งวาบขึ้นในจิตใจของคนเฝ้ามองทันที เขารู้ว่าลูกแก้วนี้กำลังจะเปล่งประกายหายนะ ชนิดมหาวินาศประไลกันออกมา อย่า เสียงร้องห้ามเฉียบขาดของปีศาจหนุ่ม ผู้สัมผัสได้ถึงรังสีแห่งการทำลายล้างมหาศาล เขาพุ่งเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว ราวประกายไฟ ตวัดมือปัดลูกแก้วออกจากมือของหญิงสาวเต็มแรง จนกระเด็นห่างออกไปในแนวป่าไกลลิบ ไม่ถึงเสี้ยวอึดใจ ก็บังเกิดเสียงระเบิดดังคลืนใหญ่ สะเทือนเลือนลั่น จนแผ่นดินสั่นไหวรุนแรง เปลวไฟเจิดจ้าสว่างไปทั่วขอบนรก ราวกับพระอาทิตย์ลูกย่อม ถล่มลงมากระทันหัน กลุ่มควันรูปดอกเห็ด พุ่งม้วนขึ้นไปบนท้องฟ้า เศษไม้เศษหิน พุ่งออกมาจากศูนย์กลางของการระเบิด ลมกระโชกพัดเศษดินเศษหินม้วนกลิ้ง บดขยี้มาตามพื้น เป็นแนวคลื่นแห่งการทำลายล้าง อันทรงพลังมหาศาล นักล่าปีศาจกระโดดคว้าร่างของหญิงสาว เจ้าของระเบิดมหาปลัย ผู้ยืนตัวแข็งแบบคนตั้งสติไม่ได้ กระชากลงไปในหลุมหลบภัยจำเป็น ก่อนกระแสลมร้อนรุนแรงบ้าคลั่ง จะกวาดกระหน่ำผ่านด้านบนของปากหลุมไปอย่างหวุดหวิด แล้วสรรพสิ่งก็มืดมิด โสตประสาทอื้ออึงลั่นคลืนไปด้วยเสียงโครมคราม ของพายุหินพุ่งผ่าน ราวอเวจีจะถล่มทลาย บรรดาต้นไม้หมุนคว้างเหมือนถูกจับขว้าง ก่อนถล่มคลืนลงเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เนิ่นนานกว่าทุกอย่างจะสงบลง เศษหินเศษดินทยอยหล่นกลาดเกลื่อน ฝุ่นควันตลบอบอวนทั่วบริเวณ บรรยากาศมืดมัวลงไป เพราะเกล็ดแก้วประกายดาวถูกกวาดหายไปตามแรงระเบิดจนหมดสิ้น อาศัยแสงจากประกายไฟที่วูบวาบออกมาจากพื้นดิน ทำให้ยังพอมองเห็นสภาพโดยรอบได้บ้าง สิ่งแรกที่ปีศาจหนุ่มทำเมื่อเหตุการณ์คลี่คลายก็คือ รีบกลิ้งออกจากร่างของหญิงสาวอย่างรวดเร็วสุดชีวิต ก่อนกระโดดปราดขึ้นไปยืนข้างปากหลุม ด้วยหัวใจเต้นไม่เป็นส่ำ ทำไมเมื่อครู่จึงเอาร่างไปปกป้องคุ้มครองให้กับเธอ โดยไม่คำนึงถึงตัวเองขนาดนั้น ใจก็ไม่ได้สั่งให้ทำแม้แต่น้อย ทุกอย่างเป็นไปตามสัญชาตญาณ หรือเป็นเพราะพลังลึกลับ ที่รบกวนจิตใจไม่จางหายกันแน่ เจ้าทำบ้าอะไร ระเบิดนั่นเกือบฆ่าพวกเราไปแล้ว รู้ไหม